จังหวัดหนองคายมีพระธาตุเจดีย์องค์สำคัญ เป็นที่เคารพสักการะของผู้คนสองฝั่งโขงมาแต่โบราณ สอดคล้องกับลักษณะศิลปะและจารึกที่ฐานพระพุทธรูป พบจากการขุดแต่งว่า พระมหากษัตริย์แห่งอาณาจักรล้านช้าง ทรงสถาปนาและซ่อมสร้างสืบต่อกันมาถึงสามสมัย องค์พระธาตุได้รับการบูรณะตามรูปแบบล่าสุดเป็นสถูปทรงปราสาทแบบศิลปะล้านช้าง สมัยพระชัยเชษฐาธิราช ส่วนหลักฐานจารึกมีพระนามกษัตริย์ล้านช้าง นามพระโพธิสารราช และชื่อพระธาตุคือ พระธาตุบังพวน ศรีสัตตมหาธาน กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย